เชิญเดินได้
เดี๋ยวค่ะ
มีอะไรอีกยายโง่
เออแม่คะ บาทหลวงลืมพิธีผูกผ้าค่ะ
จริงด้วย เดี๋ยวก่อนสิ จะรีบไปไหนล่ะเนี่ย ยังต้องสาบานอีกนะ ตอนนั้นเธอเคยบอกว่าฉันบีบบังคับเธอ แต่ตอนนี้เธอมา อยู่ที่นี่ ด้วยตัวเอง ฉันจะให้เธอเป็นคนทำพิธีนี้ละกันนะ ถึงเวลาแล้วเอาเลย
มีแต่ความอยุติธรรม เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ ฉันทนทุกข์มานานหลายปี ดีใจด้วยนะ ที่เธอหนีไปได้ ฉันไม่บอกใครแล้ว ฉันจะช่วยเธอถ้าเธอปลอดภัยฉันก็มีความสุข
เอาละบาทหลวงเริ่มได้ เจ้าบ่าวจะเริ่มก่อนในสี่ครั้งแรกต่อจากนั้นเจ้าสาวจะเป็นคนเริ่ม
คุณคะ เราไม่มีเวลาแล้วนะ ต้องพาครอบครัวของฉันออกมาทันทีที่เราข้ามเขตไปนะคะวิครามน่ะได้บอกหรือเปล่าว่าครอบครัวฉันต้องทำยังไงบ้างนะคะ
ไม่ครับเขาทำเองคนเดียวไม่ได้บอกใครเลย
พระเจ้าช่วยครอบครัวของลูกด้วยเถิดโปรดประทานพลังให้กับพวกเขา ข้าแต่พระเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้เป็นเจ้าแห่งชีวิตทั้งปวงได้โปรดขอประทานพลังให้กับพวกเขาด้วยเถิด อธิราชรักษาสัญญาที่ให้ไว้ได้แล้ว ทำตัวอวดเก่งไปเถอะ เข้ามาบ้านฉันเมื่อไรเธอไม่รอดแน่
เลขา เทวีรอดแล้วล่ะ คงไม่มีอะไรตกต่ำกว่า การแต่งงานครั้งนี้ เธอปลอดภัยแล้ว
ถ้าหากว่างานแต่งจบลงไปทุกอย่างก็จะจบแล้วล่ะค่ะ
เรียบร้อยแล้วเจ้าสาวนำเจ้าบ่าวได้ ที่นี่แหละเทวี ผมพาคุณมาถึงที่แล้วอย่ากังวลไปเลยนะครอบครัวคุณน่ะอีกเดี๋ยวก็คงจะมากันแล้วไม่ต้องกังวลนะ ท่านครับ
ครับผม
ได้ข่าววิครามไหม
อธิราชอาจสร้างปัญหาเขาเลยไปหากำลังเสริมมาช่วยพวกเราเพิ่มนะครับแต่ว่าเออส่วนอีกทีมเนี่ยก็กำลังไปรับครอบครัวของเทวีอยู่นะครับ โอเคครับ
ไปนั่งเถอะปะ
ตอนนี้คุณอาคงจะกังวลมากเลยต้องรีบบอกเขาว่าเราปลอดภัยเรียบร้อยแล้ว
เทวี ข้ามเขตออกไปได้แล้ว
ทำไมจ๊ะ คิดถึงพี่เทวีเหรอ ไม่ต้องร้องนะ เทวีอยู่ในใจของเรา พี่เทวีเขาคงถึงเดลีแล้วล่ะนะ เราคงคิดถึงเธอ แต่เธอยังอยู่ในนี้
ฮัลโหล
คนที่แต่งกับอธิราชชื่อเทวีเหรอครับ
ถามไปทำไม
ผมได้ยินเด็กคนนี้พูดว่าเทวีไปเดลีครับไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่าแต่ว่าผมก็อยากจะรายงานเอาไว้ก่อนนะครับ
โอเคทำได้ดีมากนะจับตาดูเอาไว้ด้วยถ้ามีอะไรอีกโทรไปรายงาน
รอบที่เจ็ดเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ